สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Review ขนมกันค่ะ นี่นะคะ วันนี้เฟิร์นจะมารีวิวช็อคโกแลตดินสอค่ะ เป็นช็อคโกแลตรูปดินสอแถมสติ๊กเกอร์ค่ะ เราจะมาแกะกันเลยค่ะ ก็จะมีอยู่4แท่งนะคะ พูดเป็นดินสอเลยค่ะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะคะ ข้างหลังเราก็อาจจะเอาไประบายสีได้ด้วย นี่ค่ะ จะมีสีแท่งค่ะ เขียนเอาไปเขียนหนังสือที่โรงเรียนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมดขึ้นค่ะ ละลายก่อนเขียนเสร็จค่ะ มาลองแกะดูกันเลยว่าข้างในมันจะเป็นอะไรค่ะ ไม่ใช่เป็นอะไรค่ะ รู้อยู่แล้วมันเป็นช็อคโกแลตค่ะ มันจะเป็นยังไงค่ะ อุ้ยมันสีเทียนเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปเขียนค่ะ เขียนบนขนมกระดาษได้ไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เราจะมาชิมกันเลยดีกว่า กัดดีสอเลยค่ะ รสช็อคโกแลตเข้มข้นมากเลยค่ะ หวานหอมอร่อยค่ะ อย่าลืมไปลองซื้อกินกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ วันหลังเราจะมาถ่ายคลิปขนมอะไรกัน รอติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อร่อยมากๆเลย ก้อน